สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆเรื่อง หอยนะครับ กลางวันบางทีเราอาจจะไม่เจอนะครับแต่กลางคืนนี่เขาจะออกหากินเต็มที่เลยนะครับส่วนผมก็โดนเต็มที่เลยตอนนี้ ทั้งหอยเล็กหอยใหญ่แล้วก็มีทั้งหอยไม่มีเปลือกนะครับ คือถ้าจะใช้สารเคมีนี่ครับ การที่เราใช้สารเคมีที่กำจัดหอยนี่ก็จะมีที่เป็นชนิดเหยื่อพิษนะครับ ก็จะมีเมทัลดีไฮด์นะครับเป็นเหยื่อพิษเราไปวางโรยๆไว้ ตามทางที่หอยเดินผ่านนะครับมันจะไปกินแล้วก็จะตายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ใช้กันก็จะเป็น กากชานะครับ กากชานี้ตัวนี้ก็จะเป็น ชื่อสามัญคือซาโปนินนะครับ ตัวนี้ก็เราก็จะหว่านหรือใช้เครื่องพ่นได้นะครับ เมื่อก่อนผมอยู่ในสวนกล้วยไม้นี่ก็ จะได้ ดูแลลูกน้องในการคุมการพ่นกากชาประจำนะครับแล้วก็บางทีเราก็ได้พ่นเองด้วยนะครับ ก็แสบร้อนเลยทีเดียวนะครับถ้าอากาศร้อนๆนี่แบบแสบคันไปทั้งตัวนะครับคนพ่น ส่วนที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ มันหาง่ายกว่านั้นนะครับเพราะว่าบางที ร้านเล็กๆในอำเภอนี่ก็หาเมทัลดีไฮด์ก็ไม่มีนะครับหรือกากชานี่ ถ้าไม่ใช่ฤดูของการเพาะปลูกจริงๆบางร้านก็ไม่มีนะครับ งั้นเราจะใช้อะไรแทนดีนะครับ ที่ได้ผลดีนะครับ เป็นปูนขาวนะครับ ปูนขาวนี่ก็พอหาซื้อได้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ใช้แค่ จัดการเรื่องแมลงและหอยนะครับมันใช้เรื่องการปรับปรุงดินด้วย การโรยก่อนเขาเลี้ยงปลากันด้วยเขาก็ใช้นะครับทำโรยบ่อปลาทำปรับปรุงดินก่อนนะครับก็เลยหาง่ายนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อ ปูนขาวนะครับอยู่ร้านเคมีเกษตรก็ไม่แพงหรอกครับ25 30 35ประมาณนี้ครับถุงหนึ่งก็ เราสามารถ โรยเพื่อป้องกันหอยเข้ามากินได้นะครับปัดกินได้ ก็มันมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ พวก ปูนขาวพอมีฤทธิ์เป็นด่าง หอยนอกจากจะกลัวพวกกรดเกลือต่างๆแล้วเจอด่างก็ ถอยเหมือนกันนะครับก็ได้ผลดีนะครับ ก็ขอฝากคลิป ความรู้ไว้เพียงแค่นี้นะครับวันนี้หากชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ